สวัสดีครับผมกุมารนพเอมมนกินล้ำนะครับ วันนี้เราจะมาดู รายการพิเศษ <laughs> นะครับ ครับก็วันนี้ก็ได้ ได้แบ่งซื้อ ปลาไหลปลาเยียนนะครับ ปลาเยียนปลาไหลนะครับ จากเพื่อนครูที่โรงเรียนมานะครับเพื่อว่าจะจะได้เอามา ลองเลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์ดูนะครับ ปีที่ผ่านมาผมเคยเลี้ยงเนาะแต่มัน รู้สึกว่ามันบ่ค่อยใหญ่ตัวใดนะครับ นะครับ ปีนี้ก็ตะกี้ได้ศึกษาดูจากอาจารย์ต่างๆ YouTube นะได้ศึกษาดูนะครับวิธีการแล้วนะครับ ก็ลองจะลองทดสอบดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเนี่ยครับ นี่นะครับ อันนี้คือ จะดูลักษณะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปพอบอนะครับว่าการเลี้ยงบอในบ่อซีเมนต์เนี่ยเตรียมมันผมก็ใช้ได้แล้วพอบอผมเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเป็น เป็นได้แต่ก็ต้องใจเวลาหลายวันแต่บอของผมมันใจงานอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปพอด้วยกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราได้เห็นตัวปลาไหลปอพันธุ์เตรียมปอพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ผมก็จะ นำมาสู่เนี่ยนะครับ บ่อนะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือ คือบ่อเนี่ยแล้วอันนี้ ความยาวประมาณสักสองเมตรนะครับ สองเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างประมาณสักเมตรหนึ่ง อาจจะสองเมตรเกินก็ได้นะครับ ในการที่จะเตรียม บ่อนะครับ นี่คือดินพวกนี้ ผมเคยเลี้ยงไว้อยู่แล้วนะครับอันนี้เขาก็เอาไปเอา ผักแว่นผักเนี่ยมาใส่ให้น้อยนี่นะครับ เตรียมไว้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดินที่สูงขึ้นมานะครับเขามีอย่างมากั้นไว้ให้น้อยนะเดี๋ยวผมจะกั้นไว้นี่นะครับ คืออุ้ยง่ายเนาะปลาเย็นเนี่ย ฤดูกาลมันเนี่ยมีเยอะแยะนะครับ แต่ถ้า หมดฤดูกาลเนี่ยเขาก็บางครั้งเขาก็อยากกินเขาก็อยากรับประทานนะครับ มันก็บ่มีดังนั้นเขาก็เออ เหมือนกันเก็บไว้ขุนไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เตรียมที่จะเลี้ยงเป็นบ่อแบบ เก็บไว้เนาะไปดูว่ามันจะเป็นยังไงในผมก็มีทั้งหมดอยู่สามบ่อนะ นะครับบ่อนี่นะครับ เตรียมเลี้ยงปลาไหลเดี๋ยววันพุธเนี่ยเขาจะมาพอด้วยกันว่า เขาจะใส่ บ่อจะได้เนาะนะครับไปใส่ไปแล้วมันจะเป็นลักษณะจะได้ในการเลี้ยงบ่อซีเมนต์มันจะไปได้ก่อนเนาะครับผมเนาะคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนผูกจะมาต่อนะครับ ครับอันนี้ก็หลังจากที่ผมพักดินพักอย่างไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการเอาปลาไหลลงลงบ่อนะครับลงบ่อ อันนี้ก็คือเรามาพักไว้ก่อนนะครับ เปรียบเสมือนเป็นบ่อพักแล้วก็ถึงเวลาก็คัดออก ให้มันได้รูปร่างใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ที่จะคัดประพันธ์มาพันโดยจะใส่บ่อสองบ่อนี่เนาะนะครับ นี่นะครับสองบ่อนี้เอาดินมาใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ อืม บางคนก็ว่าน่ากินนะครับ สุดยอดของจิ้นก็คือจิ้นหมา สุดยอดของปลาก็คือปลาปลาเย็นหรือปลาไหลเนี่ยนะครับ คนเราคนแก่เป็นว่าห้อยเนาะ นะครับ ก็สุดยอดเหมือนกันนะปลานะครับ เป็น ผมดูสูตรอาหารใน YouTube แล้วบอกขยากตัวได้นะครับ ก็มาใจได้นี่อันนี้อันดิน ลองลองทดสอบดูนะครับเนาะ เขาว่ามันกินตันเนาะได้มานักเนาะนะครับ ดีสักพักก็จะแยกย้ายกันไว้กระจายไปที่ต่างๆนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ บ้านเรายังอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ข้าวปลาอาหารนะครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวอยู่นะครับ ในน้ำหมดเปล่าก็จะมีหรือเปล่าหมูเนาะ <laughs> นะครับนี่ก็เป็น มุกมุกหมดนี่นะครับใจที่ผมพักไว้คือบอผมเหมือนที่ผมได้บอกไว้แล้วบอผมผมได้เตรียมไว้เมินแล้วนะครับ ในการที่จะฆ่า เชื้อปูนฆ่าอย่างต่างๆนะครับ แค่เอามาใส่นิดหน่อยก็ เตรียมนิดหน่อยก็ได้แล้วเนาะนะครับ ครับอาจจะเป็นเขาไปทดสอบลองดูนะครับ ลองดูก่อนนะครับ มันจะ ผลจะเป็นจะได้เนาะ แจ้งให้ทราบครับครับผมคลิปนี้คุ้มมานานบเอ็มมอนกินแล้วผมจะจบคลิปนี้แค่ก่อนสวัสดีครับผม